โดยก่อนสิตัดเด็ดขาดก่อนสิบ่โทรบ่หยังเพราะว่าเขาเว้าให้เฮาสะเทือนใจแฮงเพราะว่าเขาบอกว่าบ่อยากรับภาระ
โดยสบายดีสบายดีก่อนอื่นน้องพลอยก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อทางพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเลยเนาะบ่ว่าจะเป็น FC จากทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะโดยตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเนาะโดยมื้อนี้ทางน้องพลอยกับพี่หลักพ่อแม่พี่น้องได้เดินทางมาทางเฮือนของสาวโสดหน้าใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็เป็นสาวโสดที่ว่า ยังบ่เคยเปิดใจจักเทื่อเนาะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของทางทีมงานเฮาเนาะเป็นพี่น้อง FC เนาะที่ว่าได้มาหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกครั้งทำบิดที่ว่าได้มาหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามหรือว่าเอื้อยเพิ่นนี่เป็นสาวแม่ห้างแม่หม้ายบ่หรือว่าเป็นสาวโสดที่ว่ายังบ่เคยมีครอบครัวเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะเฮาก็สิเข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นแล้วก็เอาเฟซเอาไลน์เนาะมาแจกให้ทางพ่อแม่พี่น้อง FC หนุ่มๆที่อยากโอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นเนาะ โดยเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะก็เข้าไปโอบไปลมเข้าไปทักทายสบายดีทางเอื้อยเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะโดยสบายด
โดยสบายดีเด้
สบายดี
อีเนาะ กลับมาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะน้องพลอย
แม่นบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
โดยแต่ยังบ่ทันได้หูชื่อเสียงเรียงนามของทางเพิ่นอยู่เนาะก็ขออนุญาตถามชื่อก่อนเนาะชื่อแนวใดเนาะ
แม่น
ชื่อโมเม
นะชื่อสาวโมมี
โดย
อายุจักปี
โดย
อายุ25 ปี
อายุ25 ปีเนาะ
อายุ25ปี
เป็นอะไรเนาะสถานะของหัวใจโสดบ่ตอนนี้
ตอนนี้โสดสนิทเลย
โสดสนิทเนาะ โสดแบบยังบ่เคยแต่งงานหรือว่าเคยมาก่อนแล้ว
<laughs> ยังบ่เคยแต่งแต่ว่าเคยมีแฟนมาแล้ว
อ๋อแบบ
โดย
มีแฟนมาก่อนแล้วแต่มีลูกน้ำกันบ่
มีลูกนำกันลูกติด
แบบว่า
โดย
ยังบ่ได้แต่งงานบ่อัน มีแฟนนะ
ตอนนั้นยังบ่ได้แต่งแบบคบหากันอยู่นะคบหากันแล้วก็ คือว่าอัน
เอา เอาง่ายๆก็คือคบหากันอยู่แล้วก็คืออยู่ลูกเนาะ
ให้เพิ่นมา อธิบายให้เนาะให้เอื้อยเพิ่นอธิบายฟังให้ฟังเนาะ
คบหากันแล้วก็มื้อนะหาว่าสิแต่งว่าสิให้พ่อแม่มาขอกันให้ผู้ใหญ่ขอกันแหละเว้ากันว่าคันว่ามีลูกแหละพร้อมสิแบบสิหมั้นสิแต่งกันบ่นี่นะเพิ่นว่าแม่นแล้วคันมีลูกจึงให้ผู้ใหญ่ร่วมกันว่านี้นะเฮาจะถามแบบเจ้าพ่อไม่ยังแล้วว่าคันมีก็เลี้ยงอันนี้นะ
อืม
แล้วพอ อยู่กันไปอยู่กันไปมันมีลูกบัดนี้
โดย
มีลูกกะแล้วเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
อื
แม่
โดย
ม
มีลูกเดือนทำอีทน่ะตอนถือพาเดือนทำอีทน่ะแล้วก็หักแล้วก็แพ้ปกติได้
โดย
แล้วพอก็เดือนที่สองแล้วก็แบบแล้วเริ่มเปลี่ยนไปจังซี่นะ
อ๋อ เออเราเพิ่นติดสาวบ่เนาะคือจังใด
โดยโดย
แม่นแม่ติดสาว
เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
อ๋อโดย
เฮ็ดเพิ่นกลับไปเฮ็ดเวียกเพิ่นก็เลยติดผู้สาวอะนะ
อ๋อแบบส่วนหลายผู้ชายสิมักแบบเวลาเมียท้องแบบนี้แหละเพิ่นสิมักเปลี่ยนไปเนาะ
โดย โดยแม่น
แบบที่นี่ก็เลย เปลี่ยนไปก็คือว่าอัน เจ้าก็จับได้บ่ว่าคนที่สาว
แม่นจับได้เป็นคนจับได้ไว้สังเกตในเฟซเขาอะนะ
อ๋อ
อืม
แล้วเขาไปเบิ่งแล้วก็เลยโทรไปหาผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาว่าโมโหว่าผู้ชายคนนี้เขามีแฟนว่ามีลูกอยู่อันนี้นะ
โดย อ่าอ่าอา อ๋อโดย
เออเพิ่น
เขาก็บอกเขาก็เล่าความจริงให้ฟังแล้วผู้หญิงคนนั้นก็
อืม
ว่าสิเลิกอะนะแต่สุดท้ายก็บ่เลิกก็ยังแอบคบหากันอยู่เขาก็เลยแบบ
อืมโดย
เลิกกับคนนั้น
อืมเลิกก็แต่
อ๋อโดยโดย
ได้จักท้องลูกเจ้าได้จักปีจักเดือนเลิกกัน
ท้อง2 เดือน
อ๋อเจ้าก็ตัดสินใจเลิกท้อง2
โดย
เดือนก็เลย
แม่
เลิกดีกว่าเนาะ
เลิกดีกว่า
บ่ต้องให้เยื่อใยที่ว่าต้องคลอดล่อคลอดหลอกคลอดลูก
แม่
เจ้าก็เอาลูกมาบ้านเลยว่าคือจังได
พอไอ พอบอกเลิกแล้วล่ะว่าขออยู่ในห้องนำได้บ่จักเดือนนึงแล้ววันนี้นะ
อ๋อโดย
อ๋อ
พอบ่มีบ่อนไปเขาวันนี้นะเขาบอกเป็นหยังคือบ่ไปอยู่กับคนใหม่เขาบอกคนใหม่อยู่กับพ่อแม่เขาจังซี่นะ
อ๋อ โดย โดยโดย
ก็เลยแบบให้เขาอยู่นำเดือนหนึ่งนะแต่อยู่ในเดือนหนึ่งนี่บ่เว้าบ่อิหยังกันเลยเขา
โดย อยู่ไผอยู่มัน
แม่นเขาซื้อข้าวซื้อหยังมาเขาก็บ่เอิ้นเฮากินได้
อ๋อแบบอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆเขาก็คือบ่คิดเห็นใจเขาฮู้อยู่ว่าเจ้าท้องบ่
แม่นอยู่ซื่อๆแม่นฮู้แล้วบัดนี้ก็พอสิ้นเดือนมาพอเขาย้ายออกอะนะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจบอกแม่
อืม
ก็ถือผ้า
อืม
แม่ก็เลยให้มาบ้าน
แบบถือผ้าก็คือว่าพ่อแม่ก็ให้เอาไว้เลยบ่ให้เฮ็ดหยังเนาะ
โดย
แม่นพ่อแม่ให้เอาไว้
เพราะว่าบัดนี้ลูกก็เป็นลูกหญิงหรือลูกชายบัดนี้
โดย ลูกชาย
ก็เลยลูกชายพอดีเนาะ
โดย
ได้จักเดือนแล้วตอนนี้
ตอนนี้ได้8 เดือนปลายวันที่17นี่ก็9 เดือน
อื
อืมโดย
มก็ได้ใครแน่ได้ใหญ่เติบแล้วเลี้ยงเองเนาะ
โดยเลี้ยงเอง
<laughs> แล้วก็บ่ได้ติดต่อพัวพันอย่างมาเลยบ่
บ่ตั้งแต่เลิกก็บ่ได้ติดต่อเลยแบบตัดไปเลย
อืมแสดงว่าเพิ่นนี่ก็ถือว่าเพิ่นนี่ก็ตัดขาดอย่างแบบถาวรเลยเนาะ
โดยก่อนสิตัดเด็ดขาดก่อนสิบ่โทรบ่หยังเพราะว่าเขาเว้าให้เฮาสะเทือนใจแฮงเพราะว่าเขาบอกว่าบ่อยากหับภาระเขาว่าลูกอะคือภาระเขาว่านี้เนี่ย
อืม
อ๋
อืม
บ่อยากหับเขาว่านี้
อ
ตอนแรกนะบ่พร้อมบ่คือว่าพร้อมอยู่จังเอากัน
ตอนแรกอะพร้อมเขาพร้อม
อ่า ได้ว่าเปลี่ยนแปลงแบบว่าเป็นภาระเนาะ
โดย
อืมโดย
อืมแสดงว่าเพิ่นก็บ่ได้แม่นลูกผู้ชายตัวจริงบ่แบบนี้นะเนาะ
แม่นเว้าเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยเนาะ
คือว่ารู้จักกันจักเดือนจังเอาลูกกันนะ
โดย ปีปลาย
ได้ปีปลายแต่ถือว่าก็
โดย
กระโดนเลยเนาะ
ตอนแรกอะ
ฮู้ใจกันหลายเติบเลยเนาะ
โดยตอนแรกก็บ่ได้ตั้งใจดอกว่าสิปล่อยให้ท้องอะนะแล้ว
แม่น
อืม
ก็แบบเฮาก็เออใจก็อยากมีคันมีก็เอาเลยทีนะแล้วก็ท้องก็บ่ฮู้โตดอก
อืม โดย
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 ฮู้มีก็เอาบ่มีก็นั่นเพราะว่าก็คิดว่าอันแฟนก็สิรับผิดชอบแบบนี้เนาะ
โดย แม่นแม่นเพราะเว้ากันเรียบร้อยแล้ว
แม่น อืมโดย
บัดทีนี้เจ้าก็บ่ได้ห้องให้ หอบท้องมาบ่อยู่จังได
บ่หายถามว่าหายบ่หายเทื่อหนึ่งหายตรงที่แบบ เราหงุดหงิดมาเราเตะท้องอะนะบอกไปเอาลูกออกไปอะหายเทื่อเดียวเท่านั้น
โอ้ อื
โดย
มเพิ่นก็คือว่าบ่อยากได้ลูกนั่นแหละเพิ่นจังเฮ็ดแบบนี้เนาะ
แม่น แม่นเขาไล่ให้ไปเอาออกล่ะมึงบ่เอาออกบ่เขาก็เตะท้องจังซี่นะบาทหนึ่ง
เตะท้องเฮาก็เจ็บแฮงคือว่า
อืมโดย
เจ็บ
บ่ฮักบ่แพงได้ยังบ่ฮักบ่แพงลูกให้เอาออกทำบาปทำเวรอีกเนาะ
โดย
ก็ยาขึ้นก็ถือว่าเบิดเว้นเบิดกรรมต่อกันซะเนาะ
แม่น
แม่น
บัดนี้ก็ เรื่องสถานะของหัวใจตอนนี้ก็ถือว่าโสดเนาะ
โสดโดย
อันออกคลิปมานี่ก็คือว่าจังไดเนาะสิเปิดใจอยู่บ่
ออกคลิปนี้เปิดใจโดยเปิดใจให้โอกาสตัวเองเพื่อแบบสิมีคนดีๆเข้ามาแบบหับในสิ่งที่เราเป็นจังซี่นะ
อืม
โดยโดย
มาเบิ่ง
โดย
แยงแบบ <laughs> ก็เฉย
เบิ่งลูกเบิ่งเต้าซอยกันหรือว่ารับพ่อแม่รับครอบครัวหรือว่ารับลูกเต้าได้เนาะ
โดย โดย โดย
แล้วก็ขอที่คนฮักจริงๆฮักแพงจริงๆแบบนี้เนาะ
โดย
แม่น
ถึงสิทุกข์ที่ยากแบบไรก็ยากทำงานทำการทำกันกับคะแนนบะโกให้อันเข้าใจฮักกันเวลาตอนลำบากเนาะ
โดย
นี่เพิ่นทิ้งตอนเฮาที่ ลำบากตอนที่เพิ่น ทิ้งไปนี่เนาะบัดนี้ก็ยามันเริ่มต้นใหม่บัดนี้ หาเอาคนที่ฮักจริงถ้าสมมติว่าหนุ่มๆไทยหรือว่าหนุ่มๆลาวหนุ่มต่างประเทศเจ้าสิฮับหนุ่มพังใดได้เอา
หับได้เบิด
ฮับได้เบิดขอให้คนดีเนาะ
ขอ แม่นเขาเป็นคนดีแบบบ่เป็นคือที่ผ่านมาจังซี้นะแบบตัวเฮาแบบเฮ็ดใส่เฮาจังซี้นะโดยแล้วก็ขอคนที่แบบหับในสิ่งที่เฮาเป็นหนึ่งเฮามีลูกติดอีกอย่างฐานะเฮาก็บ่ได้มีปานใดนะก็ทุกข์ยากแหละ
อ๋อโดย
<laughs> ก็อยากให้หับในโตนี้ให้ได้จังซี้นะโดย
อืม อืม ตอนนั้นเจ้าก็ทำงานแม่นว่าตอนน่ะ
ทำงาน
มาที่นี่คิดอยากไปว่าคำลูกใหญ่นี่คิดอยากไปทำงานอีกอยู่บ่
คิดอยากไปเพราะว่ามาเฮ็ดไปหาเงินมาเฮ็ดเรือนให้มันแล้วเพราะเรือนยังบ่แล้วอยู่
อื เฮือนเพิ่นก็ยังทันได้แล้วแล้วสิรีวิวให้ทางพ่อแม่พี่น้อง
โดย
FC เบิ่งเนาะตอนนี้เฮือนนี่ก็คืออยู่กับพ่อแม่บ่นี่นะ
แม่น
อยู่กับแม่กับอยู่กับหลาน
ว่าพ่อมีบ่
พ่อเสียแล้ว
เสียแต่ละคนนะบ่พอนะ
2 ปี
คือว่าขาดเสาหลักครอบครัวไปเนาะ
อืมโดย
โดย
แบบมีพี่น้องจักคนสัพี่น้องเจ้าเนี่ย
พี่น้องมีอยู่ห้าคน โดยแต่ว่าเขาก็มีครอบครัวของเพิ่นแล้วจังซี้นะ
อืม เพิ่นก็ไปสร้างครอบครัวของเพิ่นเนาะ
โดย
ก็เหลือแต่เจ้าอยู่กับแม่กับหลานดานนี่คือลูกของไผนี่นะ
ลูกของเอื้อย
อ๋อเอ้ย
เอื้อยก็อยู่กรุงเทพก็ส่งมาหาอยู่เดือนละ3-4 พันจังซี้นะ
พอได้ใช้จ่ายทั้งกับแม่เนาะ
แม่นโดย
แสดงว่าเจ้าก็ให้จ่ายน้ำเอื้อยพอเลี้ยงหลานกับแม่นี้เนาะ
โดย
วันนี้สมมติว่าเลี้ยงหลานเนี่ยแล้วก็อยากให้แม่เอาก็ไปหาเงินพอได้มาสร้างบ้านให้มันแล้วซะเนาะ
แม่น โดยระหว่างนี้ก็เลี้ยงลูกไปก็ขายลูกชิ้นขายจามไปมื้อนี้บ่ได้ขายมื้อนี้ลูกบ่สบาย
อืมขายอยู่แถวนี้บ่
โดยนี่แหละฮะ <laughs> ก็ได้ขายอยู่เอื้อยได้ขายในกลุ่มซอยเดียวกันนี่แหละ
อืมก็ได้ขายดีอยู่บ่พอได้อยู่บ่ อืม แต่มื้อนี้เป็นหยังคือบ่ขายมื้อนี้
อืมโดย
ลูกเป็นไข้
ลูกเป็นไข้ เออเป็นไข้แต่โดนนะบ่
โดย ประมาณ2 อาทิตย์แล้วเพิ่นไอ
อืมได้ไปหาหมอหาหมออยู่บ่จังได
โดย บ่ได้ไป
บ่ได้
เพราะว่า เงินคันว่าไปคลินิกก็เบิดประมาณล้านสองล้านเนี่ยบ่มีเงินเงินบ่ถึงได้แต่พอได้ซื้อยาให้น้อง
อืม อ่าก็เลยซื้อยาให้พ่อได้กินนี่ซื้อให้มันเท่าซื้อเนาะ
โดย โดย
แต่น้องก็ยังบ่ทันได้หายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกขายลูกซอกลูกชิ้นพอได้เก็บสิบเก็บซาวเนาะ
โดย
ก็ห้านเพิ่นก็บ่ได้ถาวรอันนี้แต่ห้านก็คือว่าเอาผ้ากระตังเฮ็ดพอได้อันขังอันแดดหน่อยหนึงเนาะถ้าฝนตกก็คือ
โดย
โดย
หยุดเนาะ
แม่น
เพราะว่าบ่หยุดก็บ่ได้ อืมวันนี้เปิดใจสเปคแบบหนุ่มๆได้สาวๆแบบ คนมีหุ่นดีหุ่นหยังแบบใดเตี้ยตื้อมีสเปคอยู่บ่
บ่ติ
บ่ตีเนาะ
โดยขอจะว่าแบบนั่นแหละ แบบ support เฮาดูแลเฮาแบบหับในสิ่งที่เฮาเป็นจังซี้นะ
อืม โดย
โดยบ่ตำหนิเฮา
โดย
โดย
พร้อมที่แบบเฮาก็พร้อมที่แบบคันหับเฮาได้ก็พร้อมจับมือไปนำกันสู้ไปนำกันจัง
อืม
โดย
ซี้นะ
โดย
ที่ทำอดีตเขาได้บ่ให้เว้าถึง
แม่น
แม่น
ถ้าสิเอากันจริงก็บ่ต้องให้เว้าถึงเรื่องอดีตเนาะ
โดย โดย
ก็มีแต่ผ่านปัจจุบันอันไปเลยแบบนี้ค่ะ
แม่น
แม่น
เนาะ
โดย
นั่นแหละก็คือว่าอันเรื่องอายุของเพิ่นได้ซะ
อืม
บ่ติเฮามักอายุเป็นรุ่นอ้าย30ขึ้นก็ได้ โดย
อายุ30ขึ้นไปก็ได้เนาะ
โดย
โดย
หา65หรือว่าเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ขึ้นสีมาล่มเข้าใจบ่เท่านั้นแหละเนาะ
โดย โดย
แต่หนุ่มๆแถวบ้านแถวนี้นะบ่ได้มีมาล่มมาอย่างบ่
บ่เป็นคนแถวบ้านนี่เฮาบ่ค่อยได้สุงสิงกับไผบ่ค่อยรู้จักไผก็ได้
บ่ค่อยได้สนใจก็เขาก็
โดย
บ่ค่อยได้สนใจเจ้าก็ขายเครื่องเลี้ยงลูกไปแบบนี้เนาะ
โดย
ได้เห็นให้เห็นหน้าบ่ทางครอบครัว
เฮ็ด
ไผเป็นคนเฮ็ดนะ
ปีนี้มีเฮาแล้วก็มีหลานแฝดสองคนแล้วก็มีหลานน้อยผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็แม่เอาลูกเฮาแล้วก็เฮาเฮ็ด
มาเฮ็ดช่วยกับเจ้าเนาะ
แม่
หลานผู้ชายบ่หลานแผดนะ
ผู้ชายนิดหน่อยเมื่อกี้นี้อายุ 14-15ปี
อ๋อไถนาได้บ่
เฮ็ดได้เบิดเลย
อ๋อเก่งแฮงเนาะ
นี่น้อยหนึ่งหักเก่งเนาะ
โดย
พอได้ใช้พอได้นั่นเนาะ
โดย
นั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้ขึ้นเรื่องอายุกับโบจำกัดเรื่องหน้าตาเรื่องอะไรโบจำกัดแต่ว่าเป็นคนดีเรื่องรับสิ่งที่เคยเป็นมาได้เนาะ
แม่น แม่น แม่นเพิ่นก็บ่
โดย
ปรับครอบครัวได้
ติเรื่องหน้าตาหั้นล่ะเนาะขอแบบว่าง่ายคือเอานิสัยมาก่อนเนาะ
เลย
โดยแม่น
นิสัยใจคอของเพิ่นหั้นล่ะ
ที่ใส่การกระทำพร้อมเนาะ
แม่นการกระทำ
ไปว่าการเพศลายที่สามีบ่
มี LINE
ลาย
เฟซนี่เฮามีแต่ว่าเฮาบ่ค่อยได้เข้า แต่ส่วนหลายแบบเฟซ LINE นี่เฮามักเล่น LINE หลายกว่า
มักเล่นลาย
โดย
มันเป็นส่วนตัวนำเนาะ
แม่นส่วนตัวอีกอย่างก็เฮาก็บ่ค่อยได้อัปบ่ค่อยอิหยังก็เลยส่วนหลายก็มีแต่
อืมโดย
LINE
บ่ค่อยได้เพราะว่าผมมีเวลาเนาะ
โดย
นั่นแหละของชาววาสนาจะเอาเมื่อแจกให้หนุ่มๆขึ้นผู้ใดมัก
โดยแม่น
แม่ยิ่งที่ว่า เข้มแข็งดูแลครอบครัวกะสนใจกันมาทางนี้เนาะ
อืมโดย
กะ เปิดใจ100%แม่นบ่ได้มี
เปิดใจ 100% เลย
บ่ได้มีการต้มการดอกการลวงเนาะ
บ่มี
ถ้าฮักก็คือฮัก
แม่น
บ่ฮักก็บอกเพิ่นตรงๆเนาะ
โดย
ก็คิดเห็นใจเฮาใจเพิ่นก็เคยถือเคยโดนมาแล้วเนาะ
แม่น
ก็ต้องว่าฮับบ่ได้เด้ออ้ายก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงหรือเป็นพี่เป็นน้องกันไปเนาะ
โดย
แม่น
ถ้าว่าฮับได้ก็บอกเพิ่นอีกแบบนึง
โดยก็ลองคุยกันเบิ่งลมกันเบิ่งว่าไปกันได้บ่
ถ้า แม่นอยู่
อืมโดยโดย
ถ้าไปกันได้ก็คบกันไปสักพักหนึ่งให้ฮู้ใจกันคักก่อนเนาะ
โดย
สมมติว่าหนุ่มๆพังไทยนี่เอากันกับเจ้านี่มาแต่งมาขอก็พ่อกับแม่เจ้านี่สามารถที่ขึ้นจะเอาไปอยู่ไทยนำนี่เจ้าก็สิไปทำได้อยู่บ่
ไปเพราะว่าเป็นหยังคือไปเพราะว่าหาเฮาสิไปหาทุนหาเงินหาคำอยู่พุ่นเนาะมันสิได้หลายกว่าบ้านเฮาเนาะ
แม่นมันหาง่ายกว่าอยู่บ้านเราเด้เนาะอยู่ทางพู้น
แม่นมันหาได้ง่ายโดย
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นก็อยากไปเฮาพอดีแล้วค่ะมีแฟนคนไทยก็สิมีการมีงานหาง่ายสะดวกขึ้นอีกกว่าเก่าเนาะ
โดย
แม่น
แต่ก็สิได้มาสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่กับลูกอยู่ทางนี้นำ
โดย
แม่น
ค่ะมีเพิ่นอยู่สร้างไว้ทั้งพุ่นกับทางนี้นำไปไปมาๆแหละเนาะ
มันเล็กเลยแม่นไปไปมามา
เพราะอีกอย่างหนึ่งสมัยนี้ก็มันสะดวกสบายทุกอย่างหมดเลยเนาะ
โดย
ก็ให้แต่ว่าหักกันจริง บัดที่นี่ก็เลยแบบ
แม่น
เรื่องอัน ลูกเรื่องเต้าเนี่ยก็มีแต่ให้แม่จัดการไปบัดนี้เนาะเพิ่นก็เริ่มใหญ่เลยเด้เนาะ
โดย แม่นเริ่มใหญ่แล้ว
แต่ว่าหามีวัดมีอย่างเรียบร้อยแล้วบ่คำสิไปไทย
มีแล้ว
เจ้าเฮ็ดไว้ตะกี้พุ่นน่ะบ่
โดยเฮ็ดไว้แล้ว
มีแต่ว่าพร้อมไปถ้ามีงานหรือว่าลูกใหญ่บ่รอลูกใหญ่บ่ตอนนี้
แล้วเกี่ยวข้าว
เรียกเกี่ยวข้าวก่อน
โดย
เรียกเกี่ยวข้าวให้มันเรียบร้อยจังอะจังไปเนาะ
อ๋อโดย
โดย
พอดีได้เปิดใจช่วงนี้ให้หนุ่มๆเขามาจับจองหัวใจช่วงเรามีคนถึกใจแล้วก็มีการมีงานให้เพิ่นเพิ่นก็อาจจะ
<laughs>
ลงไปอัน
แม่น
โดย
หาเหตุงานอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
เพิ่นก็มีแฟนบ่ได้แม่นว่าเพิ่นบ่ได้อยากสร้างอยากสาได้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เพิ่นอยากไปเฮ็ดงานช่วยกันหามันจังได้หลายไว้เนาะ
แม่น
แม่น
ถ้าอาศัยกินแต่กับเพิ่นก็มันสิ ยากว่าบ่ได้หลายได้ก็ยังเพิ่นเบ้าให้เนาะ
แม่น แม่น คือคิดว่าคันว่ามีแฟนฝั่งไทยอีกอะแบบเก็บหาไปนำกันสร้างสาให้ได้ไวนะเพราะว่าอายุเขาก็25เลยเนาะ
เริ่มหลายเลยเนาะ
แม่น
แม่นฟ้าวเก็บฟ้าวกำฟ้าวอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองว่าง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
อืมโดย
เพราะว่ารุ่นนี้แล้วเราก็บ่อยากเป็นลูกจ้างไผได้เนาะ
แม่นแม่น
แม่น
อยากเป็นของตัวเอง
โดย
นั่นแหละถ้าหนุ่มๆสนใจสาวจริงใจหรือว่าสาวรุ่นนี้ก็คือว่า จับจองเขามาเนาะเข้าทีมงานเขากับพร้อมแจกเพจแจกไลน์ให้ขึ้นน่ะ
แม่น
คัดเลือกล้มเอาเนาะสาวาสนากับน้องพลอยก็มีหน้าที่แจกให้หนุ่มๆ
โดย
แม่นโดยแม่น
ขึ้นเนาะ แต่สิดีหรือบ่ดีกะเจ้ากะล้มเบิ้งเพราะว่ามีเขาก็มีประสบการณ์ในการล้มการอย่างอยู่แล้วเนาะ
โดย
ก็สิฮู้คนมาดีมาไล่หั่นแหละเนาะ
แม่น
เป็นจังไดน้องพลอย
โดยเราก็ได้โอ้ลมกับทางเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
ก็ได้ฮู้ถามเรื่องราวที่เป็นมา
ทางสเปคทางมาอย่างขึ้นทุกอย่างเลยเนาะ
แม่นก็ได้สอบถามเบิดแล้วเนาะ
โดยก็คือว่าให้ขึ้นกะพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งลูกขึ้นกะบ่สำบายน้ำมื้อนี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้ลูกหายไวๆเนาะทาง
แม่น
โดยขอบใจ
สวาสนาก็สิรีวิวเฮือนให้ FC เบิ่งนำว่าเฮือนสาวโสดเฮานี่อยู่แบบใดกินแบบใดเนาะ
แม่น โดย
โดยสบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
โดยโอเคเนาะแพ่พี่น้อง FC เนาะทางน้องพลอยก็ได้โอ้ลมกับสาวโมเมแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นสาวโสดเนาะเปิดใจที่ว่าทางเพิ่นนี่บ่เคยมีครอบครัวเนาะบ่เคยแต่งงานแต่ทางเพิ่นนี่แบบไปอยู่กินนำแฟนคนฝั่งไทยเนาะแต่ว่าก็ได้มีลูกร่วมกันคนหนึงเนาะแพ่พี่น้องเนาะก็คือว่าง่ายๆก็ ทางเพิ่นนี่ก็มีลูกติดเนาะเป็นสาวโสดลูกติดเนาะแพ่พี่น้องเนาะนี่ก็เป็นเฮือนซ่านของทางสาวโมเมเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะทางเพิ่นก็มีแบบอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองหั้นล่ะเนาะเพราะว่าการเว้าจากันของเอื้อยเพิ่นนี่ก็คือต้องการแบบคนที่ว่าจริงใจเนาะเข้ามาแบบพร้อมสร้างพร้อมสาอีหลีเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ มีแผนเนาะที่ว่าสิลงไปทำงานอยู่ที่ฝั่งไทยนี่แล้วเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง FC เนาะก็บ่โดนนานได้นี่เนาะเพราะว่าข้าวบางคนก็เริ่มเกี่ยวแล้วก็มีเนาะเพราะว่าข้าวนี่ก็เริ่มสุกเริ่มหยังแล้ว ทางเพิ่นนี่ก็ แบบอยากฮีบสร้างฮีบซาเนาะผมอายุยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าภายในอนาคตข้างหน้าเนาะสิได้มีได้เก็บนำกันเนาะพี่น้อง FC เนาะโดยหนุ่มๆคนใดที่ว่าอยากลองโอ้ลมทางเพิ่นก็มีทางเฟซมีทางไลน์แต่ส่วนหลายก็สิเล่นไลน์เนาะพี่น้อง FC เนาะโดยเฮาก็พร้อมแจกให้ทางพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะคนใดที่ว่าอยากลองโอ้ลมอยากเข้ามาทักทายสบายดีก็ทักมาขอนำทางทีมงานได้เนาะเฮาก็ยินดีที่สิแจกเฟซแจกไลน์ให้เนาะสำหรับคลิปนี้น้องพลอยกับบ่มีหยังหลายน้องพลอยเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี